ปีนี้ก็ ครบเจ็ดสิบนะ ก็ปีที่แล้วก็หกสิบเก้าก็เป็นคุณตา ปีนี้เจ็ดสิบก็คงเป็นคุณปู่นะฮะ ก็ อาวุโสมากแล้วนะครับก็ ก็คิดนะครับว่าเราก็ได้มีโอกาส ทำงานนะครับ ได้ประสบการณ์เพราะประเทศชาติกับพี่น้องประชาชนได้ให้โอกาสนะครับก็อยู่กับการเมืองมาก็ สามสิบแปดปีปีนี้นะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า วันนี้บ้านเมืองก็มีปัญหาเยอะนะทั้งเรื่องเศรษฐกิจนะครับภายในแล้วก็ภายนอก ก็อยากที่จะใช้ ประสบการณ์นะครับที่อยู่กับการเมืองไทยมาสามสิบกว่าปีเนี่ย ให้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับในการแก้ไขปัญหาประเทศ ให้เป็นประโยชน์กับเศรษฐกิจแล้วก็ระบบการเมืองแล้วก็พี่น้องประชาชน คืออยากให้เศรษฐกิจดีนะครับแล้วก็ พี่น้องประชาชน คนไทยทุกท่านมีความสุขนะครับมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี
ท่านครับที่บอกจะอยู่การเมืองนี่คือต้องลงมาเองเลยไหมครับหรือจะอยู่แนวที่ปรึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมก็เป็นอะไรมาเยอะแล้วนะกับสสก็สิบกว่าสมัยรัฐมนตรีก็สิบกว่าครั้งฉะนั้นจริงๆแล้วก็คิดว่าอยู่อยู่ในสถานภาพอะไรก็ได้นะครับไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีตำแหน่งแต่ว่า ขอให้ ได้ใช้ประสบการณ์นะครับช่วยเหลือประเทศนะครับ ในในตำแหน่งอะไรก็ได้ไม่ไม่ได้หมายความจะต้องไปเป็นนั่นเป็นนี่นะครับแต่ว่าในฐานะที่เราก็ผ่านการเมืองผ่านเรื่องเศรษฐกิจมาเยอะ ก็ยินดีที่จะให้ข้อแนะนำหรือคำปรึกษาอะไรต่างๆแล้วก็โดยเฉพาะประสบการณ์นะครับวันนี้ผมคิดว่า เป็นเวลาที่ต้องต้องต้องรวมพลังกันนะครับโดยเฉพาะประสบการณ์กับความทันสมัย นักการเมืองรุ่นใหม่ต่างๆเนี่ยถ้ารวมพลังกันได้เนี่ยผมคิดว่าประเทศเราก็สามารถที่จะ ฝ่าฟันวิกฤตไปได้นะ
ท่านครับในฐานะที่มีประสบการณ์ทางการเมืองครับคิดว่ารัฐบาลมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงแล้วก็คิดว่าอยู่ครบวาระป่ะครับ
คือถ้าพูดถึง จุดแข็งของรัฐบาลเนี่ยนะครับผมคิดว่า จุดแข็งของรัฐบาลชุดนี้ก็คือ เสถียรภาพ นะครับเพราะว่า สามร้อยยี่สิบสองเสียงใช่ไหมฮะฝ่ายค้าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยรัฐบาลมากกว่าฝ่ายค้านหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเกินกึ่งหนึ่งมาถึงเจ็ดสิบห้าเสียง นะสมมุติเกินกึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็มีผลต่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งมันเป็นจำนวนคะแนนที่ค่อนข้างปลอดภัยหรือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเสียงที่มากกว่าฝ่ายค้านเนี่ยก็หมายความว่าญัตติกฎหมายอะไรต่างๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาฉะนั้นเนี่ยพูดถึงเสถียรภาพของรัฐบาลเนี่ยในสภาเนี่ยแน่นปึกไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าก็ต้อง คอยดูแลเสถียรภาพนอกสภานะครับเรื่อง ปัญหาเศรษฐกิจนะครับหรือว่า ชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆ ก็ต้องแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับฉะนั้นผมคิดว่าจุดแข็งของรัฐบาลเนี่ย ก็คือเสถียรภาพนะครับส่วนจุดที่ยังไม่แข็งแล้วกันนะที่ที่คิดว่าเป็นสิ่งที่พวกเราต้องต้องร่วมมือกันนะครับในการแก้ไขปัญหาก็คือเรื่องเศรษฐกิจนะครับก็คงจะต้อง เร่งเครื่องนะครับก็เห็นท่านนายกได้กำชับ ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของมาตรการเศรษฐกิจต่างๆนะครับหรือว่าบทบาทของประเทศไทยในเวทีต่างประเทศเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ที่ดีนะครับที่เราจะได้ตั้งรับกับสถานการณ์เศรษฐกิจต่างๆฉะนั้นผมก็คิดว่ารัฐบาลก็ก็ทำงานมาได้ด้วยดีด้วยเสถียรภาพท่านนายกรัฐมนตรีก็ เป็นเป็นคนรุ่นใหม่นะครับเป็นคน ทันสมัยแล้วก็มีประสบการณ์ทางการเมืองฉะนั้นผมคิดว่าประสบการณ์ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็จะทำให้ท่านสามารถที่จะแก้ไขปัญหานะครับนำนำพาคณะรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจต่างๆได้ได้รุ่ล่วงผมเองก็ขอเป็นกำลังใจนะครับในฐานะ <laughs> มีมีเป็นนักการเมืองที่ผ่านมาหลายสมัยนะครับมีอะไรที่จะช่วยสนับสนุนภารกิจสนับสนุนท่านนายกให้แก้ไขปัญหาประเทศได้ก็ก็ด้วยความยินดีครับ
เป็นห่วงเรื่องการอภิปรายไม่ไม่ไว้วางใจไหมครับที่ฝ่ายค้านจะยื่นปลายเดือนนี้ครับ
แล้วจาก
ผมก็ยังไม่ทราบนะครับว่าฝ่ายค้านจะยื่นจะยื่นท่านใดหรือว่ายื่นในหัวข้ออะไรนะครับแต่แต่ก็ก็เชื่อมั่นว่ารัฐบาลคงคงผ่านไปได้นะครับเพราะว่า เสถียรภาพ แล้วก็ความสัมพันธ์ของพรรคร่วมรัฐบาลขณะนี้ก็ก็ยังเรียบร้อยดีอยู่นะครับแต่ว่าอันนั้นก็เป็นเสียงที่จะจะผ่านสภานะครับแต่ว่า รัฐบาลก็ต้องทำการบ้านต้องชี้แจงให้พี่น้องประชาชนเข้าใจ นะครับในสิ่งที่ที่ฝ่ายค้านถามนะ
ท่านท่านสุวัจน์ครับแล้วปัญหาพรรคร่วมรัฐบาลที่ตบจูบกันขวางกันอะไรเงี้ยมันจะทำมันจะไปกันรอดไหมสุวัจน์
ก็การเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็ ก็หลายพรรคนะ ก็ลิ้นกับฟันอ่ะนะก็ก็มีบ้างแต่ว่าเท่าที่เท่าที่ผมได้ได้ได้พูดคุยกับกับ หัวหน้าพรรคการเมืองอะไรต่างๆก็ก็ยังยังไม่มีอะไรที่ที่จะเหมือนกับว่ามีความรุนแรงหรือมีความไม่เข้าใจกันมากก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ผมคิดว่าเคลียร์กันได้ก็ทำความเข้าใจกันได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรที่จะมากระทบเสถียรภาพหรือว่ามากระทบเรื่องการ โหวตในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
แล้วจากนี้ไปในส่วนของพรรคชาติพัฒนานี่จะเดินหน้าการเมืองยังไงคะมีโอกาสที่จะไปรวมกับพรรคเพื่อไทยไหมคะ
ก็ ผมก็คิดว่าเอาเอาส่วนตัวผมแล้วกันนะ
ค่ะ
ผมก็คิดว่าก็อย่างที่บอกนะ ปีนี้ก็เจ็ดสิบแล้วนะ ก็ อายุก็มากแล้วนะ ก็ เขาดาว เวลาทางการเมืองก็เหลือน้อยนะครับฉะนั้นสมมุติว่าถ้าเกิดมีอะไรที่จะต้องตัดสินใจทางการเมืองเนี่ยก็ต้อง ก็ต้องคิดให้รอบคอบนะครับก็ต้องก็ต้องตัดสินใจไปในแนวทางที่มั่นใจว่า แนวทางเนี้ย จะเกิดประโยชน์สูงสุดมีมีพลังทางการเมืองที่สามารถที่จะ ทำงานให้กับประเทศทำงานกับพี่น้องประชาชนได้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ท่าน
นะครับ
ท่านจะมีทายาททางการเมืองด้วยไหม
ถ้าพูดแบบนี้ก็เหมือนไม่ปิดไม่ปิดทางที่จะไปร่วมกับเพื่อไทยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็พูดถึงมันต้องมีพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเท่านั้น
ก็ ก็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  ก็อธิบายอย่างนี้นะ <laughs> นะว่าว่าว่าวิธีคิดเนี่ยคิดอย่างนี้นะครับเพราะว่า ก็อย่างที่บอกอะเราก็ เป็นมาตั้งสามสิบกว่าปีแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ปัญหาประเทศชาติก็เยอะมากนะครับฉะนั้นก็ต้องก็ต้อง ร่วมมือกันในการใช้ประสบการณ์ใช้พลังทางการเมืองในการแก้ไขปัญหาประเทศฉะนั้นอนาคตของพวกเราเนี่ยจะจะอย่างไรก็แล้วแต่เมื่อถึงเวลาเนี่ยก็คงจะ ตัดสินใจร่วมกันก็คงจะต้องตัดสินใจไปในแนวทางที่เราสามารถที่จะไปอยู่ในจุดที่มีพลังทางการเมืองที่จะทำงานให้กับประเทศชาติได้นะครับแต่จะไปอยู่ในจุดไหนก็ก็ก็ดูสถานการณ์ทางการเมืองนะครับ
ท่านจะวางตัวหรือว่าส่งไม้ต่อให้กับทายาททางการเมืองไหมคะท่าน
ผมไม่มีทายาททางการเมืองนะ <laughs> ยังยังไม่ได้มีอะไรยังไม่ได้ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ ก็ก็ ยังไม่ได้มีอะไรที่ที่บอกจะกำหนดให้ใครเป็นทายงทายาทไม่มีนะครับก็ก็มีแต่เนี่ยก็คุณหมอนรัตน์เถวันพวกเราพวกนี้ก็ก็ช่วยกันดูแลพรรคชาติพัฒนาของท่านพลเอกชาติชายให้ดีที่สุดนะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับครับครับดีครับดีครับ